เงินสวัสดิการแห่งรัฐ 10,000 บาท คนที่ถูกฟ้องเป็นคดีล้มละลาย คนที่ศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์แล้ว รวมถึงคนที่ศาลมีคำพิพากษาให้เป็นบุคคลล้มละลาย และยังไม่ได้รับการปลดล้มละลาย หรือยกเลิกล้มละลาย มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินสวัสดิการแห่งรัฐ 10,000 บาทนี้หรือไม่ และถ้ามีสิทธิ์ต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ฝนได้รับบ่อยมากนะคะ ช่วงนี้แล้วก็ฝนเองก็ตอบไปเพียงแค่บางท่านว่ามีสิทธิ์ แต่ถามว่าวิธีการหรือขั้นตอนการดำเนินการต้องทำอย่างไรบ้างนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยวิธีการยังไม่ชัดฝนเลยไม่สามารถที่จะอัดคลิปตอบได้ แต่ว่าสิ่งที่แน่ๆที่เป็นหลักกฎหมายก็คือว่าสวัสดิการอะไรที่เป็นของรัฐนะคะ ถ้าบุคคลใดเข้าเงื่อนไขบุคคลนั้นก็สามารถที่จะมีสิทธิ์ที่จะรับได้ แล้วก็เงินสวัสดิการแห่งรัฐนั้นไม่อยู่ในข่ายแห่งการบังคับคดี แต่เนื่องจากว่าเมื่อมีการแจกกันจริง แล้วก็มีนโยบายที่ชัดเจน ดังนั้นในส่วนของกรมบังคับคดีก็ได้ออกระเบียบวิธีปฏิบัติ เพื่อที่จะมีข้อสั่งการให้กับสำนักงานบังคับคดีทั่วประเทศได้ใช้กันนะ ซึ่งวิธีการในทางปฏิบัตินี้เนี่ยฝนก็ได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่นะคะว่าเพิ่งมีการใช้ปฏิบัติอย่างเป็นทางการกันก็ในช่วงตั้งแต่วันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมา ดังนั้นเมื่อวิธีการขั้นตอนชัดเจนแล้วจึงอยากที่จะอัดคลิปเพื่อที่จะแบ่งปันอยู่ในภาวะแบบนี้ หรือรวมถึงถ้าท่านใดที่ได้ฟังคลิปนี้แล้ว ก็สามารถที่จะให้คำแนะนำกับบุคคลอื่นๆ ให้ใช้สิทธิ์ได้ตามที่กฎหมายกำหนด ถือว่าเป็นการทำบุญหรือเป็นการแบ่งปันร่วมกันนะคะเอาละก่อนอื่นเลยก็ถ้าใครถูกศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดแล้วเนี่ยจะต้องถูกอายัดบัญชีธนาคาร ซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมีความรวดเร็วมาก ล่าสุดจากข้อมูลที่ฝนมีเนี่ยเมื่อศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดเนี่ยอาจจะภายใน 10 วันหรือ 2 สัปดาห์นะคะ บัญชีธนาคารที่คุณมีเนี่ยจะถูกเริ่มทยอยอายัดกันหมดแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าเงินสวัสดิการแห่งรัฐในครั้งนี้เนี่ยจะมีการจ่ายผ่านบัญชีธนาคารและให้เรานั้นไปเบิกเงินสด ซึ่งเป็นการจ่ายผ่านบัญชีที่เราผูกพร้อมเพย์ไว้ แน่นอนว่าบัญชีพร้อมเพย์จะมีเพียงแค่ 1 บัญชีเท่านั้น และเมื่อถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดก็เป็นไปโดยอัตโนมัติว่าบัญชีธนาคารดังกล่าวนั้นถูกปิดไปด้วย ดังนั้นเมื่อเป็นแบบนี้ลูกหนี้ที่ถูกพิทักษ์ทรัพย์ หรือว่าเป็นบุคคลล้มละลาย แล้วก็ยังไม่ได้รับการปลดล้มละลาย จะสามารถแก้ไขอย่างไรได้บ้าง ก่อนอื่นเลยหลาย ๆ ท่านอาจจะทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าเมื่อศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด ถ้าเรามีรายได้เป็นประจำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพนักงานเอกชน รับราชการหรือรัฐวิสาหกิจที่มีเงินเดือนหรือเงินรายสัปดาห์ ซึ่งบางบริษัทก็มีการออกเงินทุก 2 สัปดาห์นะคะ ดังนั้นเมื่อลูกหนี้ที่ถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดมีรายได้ประเภทนี้ สิ่งที่เราดำเนินการก็คือว่าขอค่าเลี้ยงชีพ แล้วก็ขอเปิดบัญชีธนาคาร ซึ่งแน่นอนว่าบัญชีธนาคารที่เปิดนั้นก็มีเพียงแค่บัญชีธนาคารเดียวก็คือธนาคารกรุงไทย และ ในคำสั่งให้เปิดบัญชีนั้นเนี่ยอนุญาตให้เบิกถอนโดยใช้สมุดบัญชีธนาคารเท่านั้น และไม่อนุญาตให้ทำบัตร ATM รวมถึงไม่อนุญาตให้ทำแอปพลิเคชัน แล้วก็ไม่มีคำสั่งอนุญาตให้ผูกพร้อมเพย์ด้วย ดังนั้นถ้าท่านใดที่มีบัญชีค่าเลี้ยงชีพนี้อยู่แล้วนะคะ วิธีการของท่านก็คือให้ท่านไปเขียนคำร้องที่สำนักงานบังคับคดีที่ใดก็ได้ที่ท่านสะดวกทั่วประเทศ เพราะว่าคำสั่งนี้ของกรมบังคับคดีเนี่ยได้แจกจ่ายไปยังสำนักงานบังคับคดีทั่วประเทศแล้วนะคะ ตามที่ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ดังนั้นขอให้ท่านเนี่ยนำสมุดบัญชีธนาคารเข้าไป แล้วก็ไปเขียนคำร้องว่า ปัจจุบันท่านมีบัญชีธนาคารเลขที่รายละเอียดตามนี้ แล้วก็มีความประสงค์ที่จะผูกบัญชีพร้อมเพย์เข้ากับบัญชีธนาคารนี้ เมื่อเจ้าพนักงานบังคับคดีหรือเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์อนุญาตแล้ว ท่านก็สามารถที่จะนำคำสั่งอนุญาตนี้เนี่ยไปดำเนินการติดต่อที่ธนาคารเพื่อที่จะดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัญชีค่าเลี้ยงชีพของท่าน และกรณีที่ 2 คือท่านใดที่ยังไม่ได้เปิดบัญชีธนาคาร เพราะว่า หลังจากที่ถูกพิทักษ์ทรัพย์แล้วเนี่ย ไม่มีรายได้ที่แน่นอนหรือไม่มีอาชีพ ดังนั้นเนี่ยทางเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็จะไม่อนุญาตให้เปิดบัญชีธนาคาร ดังนั้นเมื่อท่านได้รับสิทธิ์แห่งสวัสดิการแห่งรัฐ และท่านประสงค์ที่จะใช้สิทธิ์ สิ่งที่ท่านต้องดำเนินการก็คือไปที่กรมบังคับคดี หรือสำนักงานบังคับคดีที่ท่านสะดวกที่สุดนะคะ เข้าไปแล้วก็ไปแจ้งเลยว่าท่านถูกพิทักษ์ทรัพย์ ดังนั้นท่านมีความประสงค์ที่จะ 1. ขอเปิดบัญชีธนาคาร พร้อมทั้ง 2. ขออนุญาตผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัญชีธนาคาร ที่ทางเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์อนุญาตให้เปิด ปัจจุบันนี้ก็คือยังอนุญาตเพียงแค่ธนาคารเดียวนะคะ ก็คือธนาคารกรุงไทย ดังนั้นกระบวนการขั้นตอนในการดำเนินการเนี่ย สามารถที่จะดำเนินการแล้วเสร็จผลว่าภายใน 3 ชั่วโมง หรือว่าเต็มที่ 1 วัน ทั้งที่ในส่วนของสำนักงานบังคับคดี แล้วก็ในธนาคารเอง ว่าเป็นนโยบายที่มีการสั่งการเร่งด่วน แล้วก็กระทบกับบุคคลเป็นจำนวนมาก และแน่นอนว่าเรื่องของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ 10,000 บาทนี้เนี่ยมีวันที่กำหนดไว้ว่า อย่างเช่น ถ้าเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขอะไร รัฐก็จะโอนเงินให้ในวันที่ต่างๆกัน ซึ่งในกลุ่มแรกก็คือจะเป็นกลุ่มคนที่ถือสวัสดิการแห่งรัฐ รวมถึงกลุ่มคนที่คนพิการ ดังนั้นหากท่านใดถ้าไม่สามารถที่จะรับเงินได้ เนื่องจากว่าไม่มีบัญชีพร้อมเพย์เพราะมีผลกระทบจากคดีล้มละลาย ท่านสามารถที่จะไปดำเนินการจากจบรถนี้ไปแล้วเนี่ยก็จะมีการโอนอีกครั้งให้กับผู้ตกหล่น ดังนั้นขอให้ท่านไปดำเนินการนะคะ เงินจำนวน 10,000 บาทฝนว่าเป็นเงินที่ไม่น้อยเลย ถ้าท่านใดมีความจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนนี้ฝนสนับสนุนให้ไปดำเนินการ เพราะว่าในการดำเนินการเนี่ยฝนเชื่อเลยว่าใช้เวลาไม่เกินครึ่งวันหรือเต็มที่1วันเต็มๆ แต่กับสิทธิ์ที่ท่านจะได้รับ 10,000 บาทนั้นเนี่ยฝนว่าขอให้ท่านได้สละเวลาไปทำรวมถึงลูกหลานนะคะ ก็ควรที่จะอำนวยความสะดวกให้กับบรรดาผู้ใหญ่ที่เป็นญาติมิตรของเรา เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเงินพวกนี้เนี่ยก็จะกลับมาช่วยเหลือดูแลภายในครอบครัว และที่สำคัญเงินพวกนี้ เป็นเงินภาษีของพวกเราทั้งนั้น ดังนั้นใครที่มีสิทธิ์ในที่สามารถที่ใช้ได้ก็ขอให้ไปดำเนินการนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ และคลิปนี้เนี่ยฝนอัดไว้ในวันที่ 27 กันยายน 2567 หลังจากนี้ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรฝนก็จะมาอัปเดตให้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ฝากคำถามของท่าน ฝนสามารถที่จะอัดคลิปเพื่อที่จะแบ่งปันเก็บเป็นคลังความรู้ร่วมกัน และถ้าท่านใดได้ฟังคลิปของฝนเนี่ยก็ขอให้ดูด้วยนะคะว่าฝนอัดคลิปไว้เมื่อไหร่ เพราะว่าถ้าบางครั้งกฎระเบียบหรือข้อกฎหมายเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยในทางปฏิบัติก็จะอาจเปลี่ยนแปลงไปด้วย ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจ หรือว่าปัญหาน้ำท่วมต่างก็เข้ามารุมเร้าทำให้มีความท้าทายในเรื่องของการดำรงชีพหรือการหารายได้ ยังไงเสียก็เป็นกำลังใจนะคะ เราไม่สามารถที่จะหวังพึ่งคนอื่นได้ดีเท่ากับการหวังพึ่งตัวเอง ดังนั้นอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เป็นสิ่งที่ฝนคิดว่าเหมาะสมแล้วก็ใช้ได้กับทุกเวลาทุกสถานการณ์ ยังไงก็เหมือนเดิมค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านแล้วก็ยินดีที่จะแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนกัน เพราะฝนเชื่อว่าความรู้ที่เหมาะสมจะทำให้ท่านสามารถที่จะเลือกแนวทางที่เหมาะสมให้กับตัวเองได้ เพราะไม่มีสิ่งใดผิดหรือถูก มีแต่สิ่งที่เหมาะสมกับเราตามสถานการณ์นั้นๆ ท่านใดอยากจะพูดคุยกับฝนก็สามารถที่จะแอดไลน์ QR Code หน้าปกคลิปมาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ